หนุ่มใหญ่เก็บอำพันทะเลนาน 25 ปี ก่อนมีคนมาขอซื้อ หอบเงิน 11 ล้านบาทกลับบ้าน สำหรับอำพันทะเลหรืออ้วกวาฬ เป็นผลิตผลที่มาจากการสำรอกหรือขับถ่ายของวาฬ มีลักษณะเป็นของแข็ง ซึ่งเป็นก้อนไขมันมีหลายเฉดสี ตั้งแต่สีเทาหรือสีดำ ไปจนถึงสีโทนอ่อนอย่างสีส้มหรือสีขาวคล้ายหินอ่อน ที่พบเฉพาะในสเปิร์ม มีส่วนประกอบของคอเลสเตอรอลและไขมันร้อยละ 80 สารเบนโซอิกและแอลกอฮอล์เชิงซ้อน ทำให้มีกลิ่นหอม โดยวาฬสเปิร์มจะกินสัตว์น้ำไม่มีกระดูกสันหลัง จำพวกหมึกเป็นอาหารหลัก แต่จะกินเข้าไปโดยไม่มีการเคี้ยวอย่างละเอียดเหมือนสัตว์บก แต่จะใช้วิธีการกลืนเข้าไปทั้งตัวแต่คอเลสเตอรอลของหมึกไม่อาจจะย่อยได้ง่าย ประกอบกับหมึกมีปากที่แข็งระคายเนื้อเยื่อของวาฬ คอเลสเตอรอลดังกล่าวจึงไปสะสมเป็นก้อน ล่าสุดพบนายวิชาญหรือลุงออสอินทอง อายุ 64 ปี ชาวตำบลท่าหิน อำเภอสวี จังหวัดชุมพร พร้อมด้วยนางสาววรรณสาหรือน้องฝนอินทอง อายุ 23 ปี สองพ่อลูกนำอำพันทะเลหรืออ้วกวาฬน้ำหนัก 11 กิโลกรัม มีลักษณะสีส้มคล้ายหินอ่อน ใส่ถุงหิ้วพลาสติก เข้าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.สวี จังหวัดชุมพร เพื่อยืนยันแสดงความเป็นเจ้าของ หลังพบเจอเมื่อปี 2537 หรือเมื่อ 25 ปีก่อนบริเวณชายหาดใกล้บ้านพัก ล่าสุดโพสต์ลงประกาศทางโลกโซเชียล สอบถามผู้เชี่ยวชาญจนนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสเห็น ขอซื้อในราคากิโลกรัมละ 1 ล้านบาท ต่อมาเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย จึงนำมาแจ้งความลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายวิชาญเล่าให้ฟังว่าเมื่อปี 2537 หรือประมาณ 25 ปีก่อน ครอบครัวตนได้เปิดกิจการร้านอาหารอยู่ริมชายทะเล บ้านหาดทรายรี หมู่ 8 ตำบลท่าหิน อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ขณะยืนอยู่ภายในร้าน ได้มองเห็นวัตถุชนิดหนึ่ง คาดว่าอาจจะถูกคลื่นทะเลซัดมาเกยชายหาด ปักโผล่เหนือดินทรายเพียงครึ่งหนึ่งด้วยความสงสัย จึงเดินไปเก็บมาไว้ที่บ้านตอนแรกคิดว่าเป็นก้อนขี้เทียน ตนและภรรยาจะเอาไปหลอมทำเป็นเทียนพรรษาอยู่หลายครั้ง แต่เหมือนมีอะไรมาดลใจให้เก็บรักษาไว้ หลังจากนั้นก็เก็บใส่ตู้ไว้อย่างดี และไม่ได้สนใจเอาออกมาดูอีก จนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา มีเพื่อนๆของลูกชายได้เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต มาเห็นอำพันทะเล ก็ทักว่ามีราคาแพงมาก เนื่องจากเห็นจากสื่อทีวี หลังจากนั้นนางสาววรรณสาลูกสาวตนก็ได้โพสต์ภาพถ่ายประกาศสอบถามผู้เชี่ยวชาญทางโลกโซเชียลว่ามันคืออะไรกันแน่ จนมีนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสอ้างว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำหอม มีความสนใจเสนอราคากิโลกรัมละ1 ล้านบาท แต่ขอเดินทางมาพิสูจน์ว่าเป็นอำพันหรืออ้วกวาฬของจริงหรือไม่ โดยจะขอเก็บตัวอย่างไปเข้าห้องแลบก่อน นายวิชาญหรือลุงออสได้เล่าว่า ตนจึงรู้สึกว่าถ้ามีราคามากถึงขนาดนั้น อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัย จึงได้ปรึกษาลูกสาว หอบนำมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน เนื่องจากถ้าผลพิสูจน์ออกมาว่าเป็นของจริง อำพันทะเลก้อนดังกล่าวก็มีมูลค่าอย่างน้อยกว่า 11 ล้านบาทแน่นอน แต่ตนเชื่อว่าเป็นของแท้แน่นอน เนื่องจากได้เอาไฟลนพอถูกความร้อนจะละลายเหมือนขี้เทียน แต่มีกลิ่นคาวเล็กน้อย หลังจากนี้จะต้องเก็บรักษาไว้อย่างดี นายวิชาญและลูกได้เล่าให้ฟัง ก่อนนายวิชาญได้พาผู้สื่อข่าวไปดูบริเวณชายหาดที่พบเจออำพันทะเลนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ